น้ำยมที่เริ่มลดระดับน้ำลงเฉลี่ยชั่วโมงละสามเซนติเมตรก็ทำให้น้ำที่ไหลเข้าท่วมเทศบาลเมืองแพร่เริ่มที่จะลดระดับลงแล้วนะคะแต่ยังมีบางชุมชนที่มีน้ำท่วมสูงอยู่ขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมเข้าฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดจากน้ำท่วมติดตามจากคุณเวนไตยชัยวงศ์ติดตามสถานการณ์อยู่ที่จังหวัดแพร่นะคะเชิญคุณเวนไตยค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับก็สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือซากไม้ต่างๆนะครับโดยเฉพาะตามสะพานนะครับหลังจากระดับน้ำในแม่น้ำยมลดลงนะครับขณะที่ทางเทศบาลเมืองแพร่ก็เตรียมฟื้นฟูสภาพบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมครับ ชาวบ้านชุมชนเชตวันตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่นะครับที่ถูกน้ำยมท่วมสูงกว่าสองเมตรหลายคนที่จำเป็นต้องออกมาทำธุระข้างนอกนะครับต้องลุยน้ำออกมาอย่างเห็นขณะที่ทางเทศบาลเมืองแพร่นะครับก็นำข้าวกล่องกว่าสี่ร้อยกล่องนะครับไปแจกให้กับชาวบ้านที่ติดอยู่ข้างในชาวบ้านบอกว่าตอนนี้พวกเขาต้องการน้ำดื่มน้ำใช้และอาหารที่ปรุงสำเร็จแล้วนะครับเนื่องจากไม่สามารถหุงหาอาหารเองได้เพราะไฟฟ้าถูกตัดขาดครับ
ถ้าถ้าในส่วนของชาวบ้านเนี่ย ในส่วนของ เด็กและคนแก่เนี่ย อาหารครับ แล้วก็เพราะว่าน้ำไฟเราไม่มี ถ่านเราจะหุงต้มอะไรเราจะทำทำไม่ได้หมดเลยอย่างบ้านผมเนี่ยขึ้นมาข้างบนบ้านเลย ผมต้อง เทินของหาขึ้นชั้นสองฮะ วันนี้วันที่สี่แล้วครับ
ด้านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่นะครับซึ่งได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมชาวบ้านในชุมชนเชตวันบอกว่าตอนนี้นอกจากชาวบ้านจะต้องการอาหารและก็น้ำดื่มแล้วนะครับยารักษาโรคและตะเกียงน้ำมันนะครับที่ใช้ในเวลาค่ำคืนก็เป็นสิ่งจำเป็นขณะที่ตำรวจนะครับก็จะมีการจัดเวรยามมาเฝ้าทรัพย์สินโดยเฉพาะรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์นะครับที่ชาวบ้านนำมาจอดไว้บนถนนครับ
ตอนนี้ในเรื่องของการดูแลและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านเนี่ยที่เอา รถก็ดีมอเตอร์ไซค์ก็ดีมาไว้บนถนนเนี่ยก็เราก็ให้เจ้าหน้าที่สายตรวจแล้วก็ตำรวจอยู่ประจำแล้วก็ออกตรวจ ที่ผ่านมาไม่มีเหตุลักทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งตรงนี้เราก็ จะเข้มงวดต่อไปแล้วก็ในเรื่อง อีกอย่างหนึ่งก็คอยประสานกับหน่วยที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านนะ
ขณะที่นายกเทศมนตรีเมืองแพร่บอกว่าตอนนี้ทางเทศบาลเมืองแพร่นะครับต้องเตรียมข้าวกล่องวันละ สองพันห้าร้อย กล่องนะครับเพื่อแจกให้กับชาวบ้านที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในเขตเทศบาลสามเวลานะครับรวมถึงน้ำดื่มซึ่งขณะนี้นะครับยังต้องการบริจาคจากประชาชนอีกจำนวนมากนะครับนอกจากนี้ยังต้องการยารักษาโรคโดยเฉพาะโรคที่มากับน้ำและยาหม่องนะครับส่วนสิ่งที่ต้องการหลังน้ำลดเพื่อมาช่วยเหลือในเรื่องของการฟื้นฟูและทำความสะอาดบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไม้กวาดนะครับไม้ถูพื้นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเป็นต้นครับ
ล้างบ้านเนี่ยคือล้างบ้านจะเป็นสองกรณีฮะชาวบ้านนี่เขาจะรู้ว่าถ้าถ้ารอน้ำลดนี่ล้างไม่ไม่ได้เนี่ยต้องล้างกันไปแต่เราก็จะส่งทีมเข้าไปช่วยแต่ว่าเนื่องจากจำนวนบ้านเยอะก็จะล้างกันไปแล้วก็ช่วยกันไปเป็นบางส่วนใช่ช่วยในน้ำอยู่ทีนี้พอหลังจากน้ำแห้งกันแล้วนี่เราก็จะระดมคนไปล้างนี่เราก็ได้รับความร่วมมือจากองค์กรท้องถิ่นอบตเทศบาลในจังหวัดแพร่เคียงเนี่ยเขาจะส่งรถมาประมาณเกือบสิบหกสิบกว่าที่นะฮะเขาช่วยกันล้างอันนี้คือล้างบ้าน
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับก็ได้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมหารือโดยย้ำให้ทุกหน่วยงานนะครับช่วยเหลือชาวบ้านพร้อมเตรียมเข้ากองไว้เสริมตลอดเวลานะครับนอกจากนี้ยังสั่งให้ระดมกำลังหรือซากไม้ตามจุดต่างๆนะครับโดยเฉพาะบริเวณสะพานอย่างสะพานมหาโพธิ์นะครับหลังจากตอนนี้น้ำในแม่น้ำยมลดลงชั่วโมงละสามเซนติเมตรครับ
ครับขณะนี้ได้ให้หน่วย องค์การบริหารส่วนจังหวัดไปดู ตรงจุดที่จะขวางทางน้ำในลำในลำลำน้ำยมนะครับมันจะมีกิ่งไม้เศษไม้ขวางสะพานอยู่ตรงนี้จะทำให้ น้ำไหลลงช้าก็ไปไปให้เอากิ่งไม้ เหล่านี้ออกมวลน้ำของอำเภอเมืองก็จะไหลไปที่อำเภอสูงเม่นไปเด่นชัยไปเข้าอำเภอรองและไปเข้าอำเภอร้องกวาง
ส่วนปัญหาที่ชาวนาวิตกกังวลเรื่องน้ำท่วมนาข้าวจนเสียหายเป็นรอบที่สองนั้นนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่บอกว่าได้กำชับให้ผู้นำหมู่บ้านนำเรื่องที่ทางจังหวัดเตรียมช่วยเหลือเรื่องนี้หลังน้ำลดว่าจะมีการเตรียมพันธุ์ข้าวไว้แจกให้กับชาวบ้านแล้ว ส่วนที่อำเภอสูงเม่นนะครับน้ำในแม่น้ำยมยังไหลเข้าท่วมพื้นที่บางจุดน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรนะครับล่าสุดทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยได้พบศพนายสุบินสุนันพงศ์นะครับอายุสี่สิบเจ็ดปีชาวบ้านร่องเซี่ยวตำบลน้ำชำนะครับหลังจากออกไปทำสวนแล้วถูกน้ำพัดหายไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ ส่วนถนนสายแพร่ลองนะครับตอนนี้น้ำได้ลดระดับลงแล้วนะครับรถยนต์ขนาดใหญ่สามารถสัญจรไปมาได้แล้วครับ ครับหลังจากที่น้ำในแม่น้ำยมลดลงนะครับทางเทศบาลเมืองแพร่ก็ได้นำรถยกยกท่อขนาดใหญ่แล้วก็ตักทรายนะครับที่ทำผนังกั้นน้ำไม่ให้น้ำในชุมชนเชตวันไหลออกสู่ถนนเหมืองหิตออกหมดแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังฉีดน้ำทำความสะอาดถนนนะครับหลังจากที่ถูกน้ำท่วมมาเป็นเวลาสี่วันครับ
ค่ะขอบคุณคุณเวนไตค่ะ
ขณะที่แม่น้ำน่านนะคะที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องประกอบกับเขื่อนนเรศวรและเขื่อนแควน้อยจะมีการปล่อยน้ำซึ่งก็ทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเรือนแพจังหวัดพิษณุโลกต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะเพราะเกรงว่าปริมาณน้ำจำนวนมากนี้จะทำให้เชือกขาดและแพลอยไปกับกระแสน้ำติดตามได้จากรายงานค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ในเรือนแพริมแม่น้ำน่านบริเวณถนนสายพุทธบูชาตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือนต้องจัดเวรยามเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำตลอดทั้งคืนหลังจากน้ำในแม่น้ำน่านเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เกรงว่าแพอาจถูกซัดน้ำลอยไปกับกระแสน้ำเพราะเมื่อวานน้ำได้ซัดเอาฐานแพที่ทำด้วยไม้ไผ่พังหลุดหายไปหลายหลังนอกจากนั้นพืชผักสวนครัวที่ชาวบ้านปลูกเอาไว้กินก็ถูกน้ำท่วมเสียหายทั้งหมดจึงต้องคอยดึงแพเข้าหาฝั่งและเสริมความแข็งแรงด้วยเชือกในจุดเสี่ยง
มันไม่ไหวต้องคอยดูตลอดแต่ถ้าน้ำขึ้นมันก็ลำบากเหมือนกันนะฮะ
อืม
กลัวแพกลัวแพลอย
อื เบื้องต้นเราต้องตรวจสอบอย่างอะไรบ้างครับ
ก็คอยดูไอ้พวกเชือกเนี่ยค่ะ
อืม
กลัวเชือกจะขาดจะหลุดอะไรอย่างเงี้ย
ชาวเรือนแพระบุว่าปีนี้กระแสน้ำมาเร็วและสูงกว่าทุกปีที่ผ่านมาทำให้ต้องคอยตื่นมามัดแพเป็นระยะเพื่อป้องกันไม่ให้กระแสน้ำซัด นอกจากนั้นยังต้องคอยเก็บเศษไม้และเศษขยะที่ลอยมาติดแพออกเพราะจะเป็นแรงต้านทำให้เชือกที่ผูกแพขาดได้
ก็มาเก็บช่วงเช้านะครับ
อ่าฮะ กลางคืนเราต้องมาคอยปลดแพปลดอะไรไหมครับ
ต้องต้องคอยปลดครับ
เพราะว่าอะไรครับเนี่ย
น้ำมันขึ้นมาเรื่อยอะคืน
อืม
แทบไม่มีเวลาหลับ
โอ้ไม่ใช่น้อยแล้วหลังคาบ้านไอ้หลังคาร้านที่เก็บของผมมิดหมดไปแล้วนะ ต้นมงต้นไม้หมดเลย เพราะว่า ไม่มีหลังคาหมดเลย <laughs> ของที่ไว้บนหลังคาที่ว่านึกว่ามันจะไม่ถึงไง ลอยไปกับน้ำหมดเลยเมื่อคืนทั้งตู้ลำโพงมั่งอะไรมั่ง
ล่าสุดมีรายงานว่าเขื่อนนเรศวรและเขื่อนแควน้อยที่อยู่ด้านบนของจังหวัดพิษณุโลกจะมีการปล่อยน้ำเพิ่มอีกเนื่องจากปริมาณน้ำเหนือเขื่อนมีจำนวนมากและคาดว่าอีกสองวันปริมาณน้ำละลอกใหม่จะไหลเข้ามาในพื้นที่มากถึง หนึ่งพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจากเดิมที่ไหลผ่าน หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้ชาวเรือนแพในจังหวัดพิษณุโลกต่างเป็นกังวลสิ่งที่ทำได้คือเฝ้าระวังติดตามระดับน้ำอย่างใกล้ชิดเพื่อประเมินสถานการณ์และทำทุกวิถีทางเพื่อป้องกันบ้านให้ผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ไปให้ได้